โอ๊ย ชอบหาเรื่องให้ตัวเองตื่นเช้าเป็นไรอะ อยากวันนี้เราจะไปไหนกัน
เราจะไปบางแสน
ไปทำอะไร
ไปคาเฟ่
ไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ก็คือนั่งตัดสินใจเมื่อคืนตอนประมาณสี่ทุ่มว่าจะไปบางแสนวันนี้ แล้วก็ไม่ได้ตุนฟิล์มไว้ ก็เลยต้องลำบากเพื่อนนะคะ ให้ตื่นเช้ามาส่งแก๊ปให้ กราบน้องขิมงามๆค่ะ
สงสารมาก
ขำแล้วเขาก็แบบสะดุ้งตื่นแต่เช้ามาเพื่อแบบส่งฟิล์มให้เราเลยอะเออ ตอนแรกก็คือบอกว่าถ้าตื่นก็เอาถ้าไม่ตื่นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งที่นู่นเอาอะไรอย่างงี้ สรุปน้องคิมก็คือตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วทักมาว่า มึง มึงจะเอาฟิล์มอยู่ไหม รักอันนี้คือของที่เราจะไปกินข้าวไปคาเฟ่เหรอ
ใช่
ทำไมของเยอะจัง
นิดเดียวเองแค่หนึ่งกระเป๋า
ของใคร
ของน้องแพร
ตอนนี้ก็คือเจ็ดโมงสี่สิบแปดเรากำลังจะเดินทางกัน เราดูว่าจะถึงกี่โมง ตอนนี้ก็คือแปดโมงห้าแปดคนเต็มหน้าร้านเลยจ้ะแม่
คนเยอะมาก
ทุกคนคือคิดเหมือนเราคือจะมาเปิดร้าน ใช่ คนมาเปิดร้านประมาณยี่สิบคนได้ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับ ตอนนี้ก็คือมาคาเฟ่ที่สองแล้ว คาเฟ่แรกคนเยอะมาก ยกธงขาวครับ ถ่ายรูปเยอะมาก
อันนี้นะคะ เราก็กำลังจะเปลี่ยนชุดนะคะ ไปอีกคาเฟ่หนึ่งมีคนไหมมีแต่น้องวัวนะ หนูได้เปล่า
ได้เลย
ปาลงไป
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่ที่สาม พร้อมกับเปลี่ยนชุดเรียบร้อย
คนน้อยมากเลยนะคะ ทำไมทำหน้างั้นนะ
เปล่าอะไรอยู่ว่ามันรสชาติยังไง
เลมอนเนดไง
คนกินไม่ได้แกะคนแกะไม่ได้กิน
อร่อยไหมกินคนเดียว
ตอนนี้ก็คืออีกคาเฟ่หนึ่ง ตอนนี้อยู่คาเฟ่ที่เท่าไหร่ไม่รู้
ที่นี่เท่าไหร่วะ
ที่นี่คือ
นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่ใช่ที่นี่คืออะไร คาเฟ่อะไร
Uncle Cafe Uncle House
Uncle House เธอไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
แต่เธอระวังตรงนั้นชายแดน เราก็เดินผ่านตรงกลางเห็น
เห็นแล้ว ถ้าตัวเองเสียนะ เขาบอกขนมอร่อยมาก
ตอนนี้เราก็กำลังไปเข้าห้องน้ำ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  มา
ก็คือมาถึงตอนเย็น คอฟเฟิลหมด อด
อด
กิน
ได้กินเค้กส้มนะแต่เค้กก็อร่อยนะ
ก็น้ำอร่อยดีอะไรนะคิมมี่อะไรสักอย่าง
กินนี่
กลับกันจ้า ใช้ฟิล์มกันไปกี่ม้วนคะ
เออสามม้วนครับ
ที่รักว่าลูกมันจะออกมาไหม
ออกนะมีโปรเมทหนึ่งร้อยแล้วก็มีเอ่อ Color Plus สองร้อยแล้วก็
คัลเลอร์พัทหรือโก
โกโกดัก Color Plus ป่าวะ หรือโกไม่รู้อะจำไม่ได้เลย
เออ ช่างมันเถอะ
Color ปิ้น อีกอันหนึ่งอันต้าแม็กโกดักอันต้าแม็ก
คือเสี่ยวรูปไม่ออกมามากๆเลย เพราะว่าเป็นคนที่มีปัญหากับกล้องฟิล์มที่สุดในโลก
รอดูครับ
เดี๋ยวกลับกรุงเทพไปล้างฟิล์มกันจ้า
กลับแล้ว เร็วมากค่ะ ไปแล้ว
โมงห้าห้าถึงกรุงเทพแล้ว
เย่
ไปล้างฟิล์ม รถติด กิน กินหมูกระทะหรือกินชาบูดี
กินชาบูก็ได้ใกล้ๆกว่าแล้วไม่ต้องขับรถไกล
ชาบูไหน
ชาบูอะไรอ่ะ
คิดกัน